หนูยังไม่เปิดไงมันจะมาสวัสดีครับยังไงเดี๋ยวแม่เปิดให้แป๊บนึงสวัสดีค่ะวันนี้วันนี้พี่เฟสจะมาทำอะไรอารลวิวลนี่อันนี้คืออะไรกระบองเพชรกระบองเพชรพูดได้ใช่ไหมครับพี่มายกรอ้ยเอาไหนสาธิตให้ดูหน่อยค่ะฮัลโหล เพลงก็ได้ค่ะพีดเจมส์เปิดเพลงก็ได้ค่ะโอ้เฮลลี่เบิร์ตเดย์ก็ได้โอ้โหน่าเปิดไม่เปิดใหม่เทสเปิดใหม่ดีๆมันได้กี่เพลงเนี่ยมได้กี่เพลงคะสองเพลงโอ้ได้แค่สองเพลงเพลงง่ายนะ แต่แม่ได้ยินแต่เพืงเง่งนี้มาตลอดทางเลยค่ะฮะอ่ะแล้วมันพูดยังไงมันพูดอ่ะทางมันพูดสิสวัสดีค่ะแม่เอ้ยสวัสดีสวัสดีค่ะแม่เอ้ยสวัสดีค่ะหัวเธอบอกไม่เอาบอกมันร้องเรียนด้วยนะคะ แล้วของปีใหม่เนี่ยมันมันมันทำยังไงเนี่ยต้องเปิดตรงไหนเอาอนี่สวิตเปิดจุดหนูยังไม่เปิดไงมันจะมาสวัสดีครับยังไงเดี๋ยวม่เปิดให้แป๊บนึ่งอาร้องช้างให้ฟังหน่อยมันเกิดจ้าช้างช้างไดเหมดแล้ว ช้างร้องยังไงก็ปิดออนเปิดกันนี่ของใครตันนี้ของใครที่ใหม่ได้น้องบองค่ะวันนี้หนูไปที่ไหนมา ไม่ท่าเสด็จนี่หน่าคอพี่ใหม่สบายเอะ่ะพี่ใหม่พูดสิอ่ะพี่ใหม่พูดพี่ใหม่พูดอั่งดีทนสอพี่ใหม่เอ้พี่ใหม่เอ้พี่ใหม่ร้องไห้ทไม พี่ไม่งอเงียเหรอมันเป่าจเยอ่อร้องร้องช้างให้มันฟังหน่อยร้องช้างหน่อยช้างช้างร้องช้างให้มันฟังหน่อยร้องช้างหน่อยช้างช้ตวน้ำพีไม่อ้วนกว่านี่คือคือ